กินอะไรผมกินอะไร โอ้ โอ้เลยเราครับเติบเติบเติบครับผม โอ้อังจอเลยหลวง โอ้เอาเลยครับ เอาเลย เอาเลยครับ มีไซเลยหลวง มีไซเลยหลวง โอ้หลวง หลวงหลวงหลวงเอาวิ่งวิ่งตักก่อน นู่นนู่นนู่น เอาเลยครับผมเอาเลยเอาเอาเอาขึ้นขึ้นขึ้น
เออ
ก็ผมยังติดอยู่เลยคง เอาโจเอาโจ เอาโจเดี๋ยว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 ระวังระวังเก็บขึ้นเก็บขึ้นอ่า กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาออกไม้ตกปลาทะเล อ่าตอนเช้าเลยนะครับผมไม้เช้านำเช้าตามมารา คนตกปลานะครับอ่านี่วันนี้ผมก็พาตันปีมาอีกเช่นเคยนี่ตันปีชื่ออะไรครับ
ล่วงเดชครับผมล่วงเดช
อ่าตันปีร่วงเดชนะครับ ดารานี่ร่วงเดช <laughs> อ่าวันนี้ก็จ่ายกุ้งเป็นวันเดือวันนี้จัดกุ้งเป็นมาเป็นลอยเลยครับ เจ้าประจำ เพื่อจะเหมานำเจ้านะครับ นี่วันนี้ก็มาซ้ำไม้นี้ก็เป็นกลางที่สีกับที่บ้านมาก็คือได้พี่ <laughs> ก็ติดตามนะครับผม ตีขึ้นไปเนาะนาน นานกเนาะ อ่าอันแหละ ไอ้ยา ติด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 ครับผม ติดติดติด ติดครับผมลงกินเลยครับผม ขึ้นได้ลง อ่า นี่มาเลยครับผมเก๋าเก๋า ปลาเก๋า ใส่กำลังกิน นี่ อัตระบีที่เราเนี่ย ดังเลยเนี่ย โค้งเลยอ่ะปลาเข้าในเลย ก็เนี่ยเจอของแล้ว ปลานี่ตอดกี่ร้อยแล้วนะ เอาติดอยู่เลยอ่ะท่านผู้ชม ดึงออกมาจากลูกติดอยู่ติดอยู่ ติดอยู่ อ่าหันทางจอ ดึงออกมาจากลูกครับ ทางจอ อ่า พบลูกแล้วพบลูกแล้ว เอาเอาเลยครับเอาเร็วเอาเร็วตันปีเรา ขึ้นท้ายตัวนี้กินกุ้งตาย อ่านี่อร่อยเลย ไอ้เขาเรียกอะไรเนี่ยปลามันแดงไหมเอาขึ้นเลยลูก นี่โชว์หน่อย
กลืนครับกลืน
กลืน
ไม่นับแต้มกลืน
โอเคใส่สวยเลย เหลี่ยมทุบ ฮะ แต่ล้วงเลย เอานัดเลย หัน เอา เอา เอาติดติดครับผม ติดติด อ๋อ กลางป่านใส่สวยเลยครับผม ใส่ไงครับนี่ครับผม เฮ้ยนี่ปลาเนื้อดีกัน
ตัวอะไร สงสัย สงสัยสงสัย ใช่ใช่
อ๋อ ติดไหมครับติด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 ของตันปีเรากินกุ้งตาย อ่า กางโมสวยๆนะครับ ปลาเนื้อดีจะนิดนึง
นี่นับวันนี้นับแต้มแล้ว
ครับ <coughs> โค้งเลยเหรอ โอ้เอาเร็วครับ เอาเร็ว เอาเร็วครับ มีไซส์แล้วลุง มีไซส์แล้วลุง โอ้ลุง ลุงลุงลุงเอาวิ่งวิ่งตักก่อน ลุงลุงลุง เฮ้ เอ้ย สุดยอด นี่ครับผม น่าจะ เกือบโลหรือว่าโลนะครับ ตัวใหญ่มากเลย มาแล้วเรื่องนี้
มาแล้วครับมาแล้วช่วยกับช่วย
สวยสวย
ตัวกัน มันมันมัน
กินอะไรผมกินอะไร โอ้
โอ้ย
โอ้เลยเราครับเติบเติบเติบครับผม
เติมเติมเติม น้ำบริจาค
โอ้อังจอเลยลุง
มาแล้วครับโอ้ย
อ๋อ นี่ครับผมสิ่งที่ตามมา มาแล้ว
พบกันเลยครับ
โอ้ ใสนะครับใสกึ่งโลได้นะครับได้ไหมลุง
ได้ได้
นี่สิ่งที่ตามมานี่
สำเร็จเลยครับ
อยู่ใต้เรือแล้ว
เยอะไปเยอะอะไร
ไปรอบรอบรอบเข้ากว้างก่อน บนมา ตอนนี้เบ็ดอีมอดอะไรแล้วครับผม โอ้คลื่นมาเร็วแล้ว ตกจนกินแล้วผม
ได้มา
ตอนนี้เบ็ด เกมหมดแล้วครับ <laughs> เอาเลยครับผมเอาเลยเอาเอาเอาขึ้นขึ้นขึ้น ก็ผมยังติดอยู่เลยคง เอาโจเอาโจ เอาโจเดี๋ยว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 ระวังระวังเก็บขึ้นเก็บขึ้นอ่า ก็ผมว่าติดอยู่เลยครับแต่ว่าบ้าคงช่วยอย่าผ่านไปหรอ นี่ไส้นี้ สักลูได้นะ
ได้
ไม่รู้โอเคนะเดี๋ยวให้เขาจูดดึงนะ
โอเคครับสวยงาม
โอเคครับผม
ไม่เลยกลับลงตึ้งเอาเลย
เออ อย่าเสียดายมากเลย อืม ฮันเอาเลยลาวเอาเลยลาวครับผม เอาเลยลาว ใจเย็นๆใจเย็นนุกใจเย็น อังโจนะอังโจลาว อังโจลาวครับผม นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ยก
นี่โอเค ตัวคว้ามือขึ้นมาเป็นโล่อะนั่งลูกปัวกัน
โอ้โหท่านดิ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 
ครับ กินครับกินกิน
เอายิงผม
มีโต๊ดมีโต๊ดครับ
ตัวกับตัวด้วยเราเนี่ย
เอาเร็วเอาเร็วครับผมเอาเร็ว เอาเร็วมาเร็วครับผม
เดี๋ยวลูกวัวแปดขีดเลย
ครับผม นี่ นี่ครับผมอังโจ อ่าสวยงาม
เกือบยืนก็ถือว่านับเต็ม
ครับ อยู่ไหม
อยู่อยู่อยู่
ถ้าอยู่โอเค
อยู่
เอาครับผมอ่า
อยู่
เอาเร็วครับผมเอาเร็ว
โอ้ยโลว่ากับตัวนี้ตอนได้ลูกวัวเป็ดขีด
เอาเร็วเอาเร็ว <laughs> เอาเร็วเอาเร็วทันปีแล้ว
ตอนได้ลูกวัวเป็ด
โอ้ยโอ้ยดูดูดูขึ้นได้ขึ้นได้ โอ้สวยลาวครับผม ขึ้นเลยครับผมนี่โชว์อีกครับผม โชว์หน่อย
โอเค
มาได้ไหมเนยนะครับผมตัวตัวช่วย เดี๋ยวให้โชว์อีกทีอ่าโอเคครับผม เฮ้ยลอง
อืม
ผมก็กินกัน
อย่างที่แรกที่เล่เรา
อืม
พอซ้ำอีกที่นึง
ครับ เอาเลยครับผม เอาเลยครับผม มาเลยครับผม ไม่ได้ใต้จด โอ้ นี่ บันเทิงครับผม ไอ้ยา ใหญ่ว่าฝ่ามือนะครับผมน่าจะเกือบโลหรือว่าโล นี่ครับผม บันเทิงเลย ก็สรุปผลงานวันนี้นะครับผมสรุปว่ายังพานนะครับวันนี้ มาได้ไหมเนยที่เสาพงปังแล้วก็ตัวใหญ่ๆนะครับนี่ครับผมน่าจะเป็นโลเลยไม่เป็นโลโอเคไป ถึงก็ได้ไม่ไม่นอกที่ผมไปตกประจำก็วันนี้ เอ่อหาไม่ค่อยเจอบางจอถึงก็เป็นลุ่มกันวันนี้แต่ก็สรุปว่าวันนี้ประสบความสำเร็จครับยังหาเจอเลยได้ปลาไส้สวยๆไป ไส้สวยๆไปครับผมนี่ครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวก็พบกันอีพีหน้าเรา สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ